วันนี้เราจะพาไปดู Civic ตาโตนะครับ เพิ่งจะซื้อมาครับ จอดมาประมาณ 2-3 ปี มีเล่มเอกสารครับ แต่เราจะมาแยกอะไหล่ อ้าวพี่เอกสตาร์ท เก็บง่ายๆครับ น้ำนิ่งๆ สตาร์ทดีครับ ไม่ควัน โอ้เป็นไอเลยนะ ภายในสวยนะครับ เบาะใช้ได้ เรือนไมล์ขึ้นนะครับ เกียร์ออโต้คลิกดาวสายทำงานปกติ อุณหภูมิน้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ท่อน้ำนิ่ม
Pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar. Se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada.
ใครที่สนใจอะไหล่คันนี้นะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตามนี้เลย